สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับทิพย์อีกแล้วนะคะ กับช่องทิพนี่สวยสั่งได้ค่ะ นี้นะคะทิพย์ก็มีวิธีการดูแลผิวหน้า มาฝากอีกเหมือนเดิมค่ะ เป็นวิธีการดูแลรักษาหน้าแบบธรรมชาตินะคะ วิธีนี้จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าเราด้วยนะคะ เป็นวิธีที่ทิพย์ชอบมากอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็เลยจะนำมาแชร์บอกต่อๆกันค่ะ ส่วนขั้นตอนและวิธีการทำจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นผงพอกหน้าสมุนไพรฤทธิ์เย็น ในผงพอกหน้าก็จะมีว่านนางคำ ดินสอพอง ขมิ้น แล้วก็ใบยะนางค่ะ ลักษณะผงพอกหน้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือจะมีส่วนช่วยในเรื่องสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำต่างๆ แล้วใครที่แพ้สารสเตียรอยด์ก็สามารถใช้ได้ดีเหมือนกันค่ะ ตักผงพอกหน้าตามปริมาณที่เราต้องการจะใช้เลย ตัวทิปก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็คือมะเขือเทศค่ะ ในมะเขือเทศเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงมาก คือจะช่วยให้ผิวพรรณเรากระจ่างใส ลดความหมองคล้ำบนใบหน้าได้ดี แล้วก็ยังมีวิตามิน A วิตามิน K คือช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยปราศจากสิว หรือถ้าใครที่ชอบทานก็จะช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง แล้วยังช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมของน้ำมะเขือเทศลงไปนะคะสำหรับการเติมน้ำมะเขือเทศต้องกะให้ดีๆนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเราเติมมากไปเนี่ยจะทำให้ผงพอกหน้านั้นเหลว ก็คือให้เติมทีละนิดแล้วค่อยเติมทีหลังไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนๆจนกว่าจะเข้ากันดีค่ะ แล้วหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้า รักษาผิวแห้ง แตก ลอกเป็นขุย แล้วยังช่วยป้องกันแสงแดดได้ดีด้วยค่ะ ถ้าใครที่เป็นสิวทิพย์ก็ไม่แนะนำให้เติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ก็คือแค่มะเขือเทศก็พอแล้ว วันนี้ก็จะหมดอีกแล้ว เพราะว่าทิพย์เป็นคนที่ชอบใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมากๆเลย ทิพย์ก็จะเติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากันดี ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรามาพอกกันเลย ทาผงพอกหน้าให้ทั่วใบหน้า แล้วเราก็นวดขัดเบาๆนะคะ นวดไปเรื่อยๆสักประมาณ 5 นาที แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง หรือจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำเย็นนะคะ โดยส่วนตัวของทิพย์เองนะคะ ทิพย์จะใช้ผ้าเช็ดหน้าผืนเล็ก ชุบน้ำเย็นเช็ดหน้าก่อนรอบแรก เสร็จแล้วทิพก็จะไปล้างหน้าด้วยน้ำเย็นตามอีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนการพอกหน้า แล้วเราก็สามารถลงเซรั่มตัวอื่นๆบำรุงหน้าได้เลย ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ทิพคงต้องไปแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ